ตินตินมาที่ไหนคะ พาตินตินมาดูมหัศจรรย์พันไม้ที่ขอนแก่นต่อนะไปเดินไปเลย โอ้โห
เฮ้
ลูก
เราจะเอาไป
ไดโนเสาร์ฟาง ไปจับดูสิ
ตัดไม่ได้
ทำไมอ่ะ
มันเป็นของจริง
คิงตรงไหนเนี่ยตินบอกว่าตินตินอยากจับหางไดโนเสาร์โอ้โหมา ไดโนเสาร์เป็นแบบไหนนะไดโนเสาร์คอยาวมี ตินบอกว่าไดโนเสาร์ฟาง โอ้เขาเอาไม้มาทำเป็นขาได้เหมือนมากเลย เหมือนของจริงเลย
ไอ้เจ้าหมาด้วย
เอาละท้องไดโนเสาร์โอ้โห โอ้ยย่า ระวังนะ
ไม่ตรงนู้น ไหนหมวยเห็น
หาง ระวังหางหักนะอย่าไปนั่งหางเขานะ ทางนี้ครับไป ไหน โอเคโอ้โหดอกไม้สวยอันนี้ถ้าใครอยากถ่ายรูปเหมาะกับการถ่ายรูปมีสนามเด็กเล่นด้วยนะไหนนู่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 น ดูสิมีชิงช้ากับสไลเดอร์ มีชิงช้ามีสไลเดอร์ด้วย
จริงจ้าจะจะ
โอ้ตินตินวิ่งไปเลย ดูสิอ้าว ขี่ชิงช้าเลย เอาเนื้อซะเอ้ยเย้ย
มันเป็นเด็ก อยู่ได้
ทำไม
มันเป็นเด็กใน
มันเป็นเด็กเอาแล้วตินตินไม่ใช่เด็กหรอครับ ตินเป็นใคร
เป็นจนนี่แหละ
เอ้า เด็กก็เป็นคนเหมือนกันครับลูก เด็กก็เป็นคนเหมือนกัน
ไม่ใช่เด็กเด็กมันได้เป็นเล็ก
เอาจะเอายังไงเนี่ยจะสไลด์ลงหรือว่า จะอะไรเนี่ยฮะ เยอะโหนโอ้โหโหนเอง โอ้เก่งมากเก่งมาก โอ้มันมีการปีนป่ายอยู่ตรงโน้นด้วยตินตินนู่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 น ใช้พละกำลังแขนขาไปดูไหมอ่ะ โอ้โหอ้าวเอาปีน ใช้พลังแขนพลังขาเก่งมากเลย ปีนไปอีกฝั่งหนึ่งให้ได้นะ ถ้าปีนได้คนนั้นคือคนเก่ง โอ้โหอ้าวอ้าว พี่ลงแล้วพี่ไม่ไหวเหรอพี่ อ่ะตินตินไปทางโน้นลูก จะไปเล่นอย่างอื่นแล้ว
ลงด้วย
อะไรเนี่ยนั่งไหมลองนั่งดูไหม แม่ช่วยอุ้มขึ้นนะชั้นหนึ่งนะให้พี่ตินลองเองเอ้ยเย้ยเกือบแล้วนะ อันนี้แม่อุ้มดันตูดขึ้นให้ โอ้โหตินตินชอบกันโหนมากกลับมาไปเล่นของเล่นตั้งเยอะแต่ก็กลับมาโหนอีกเหมือนเดิม
คิดถึง การป้องกันโควิดด้วยนะคะ มันจะมี 5 มาตรการหลักนะคะในการป้องกันโรคโควิด
เอาโหนสิโหน
ข้อที่1 นะคะคุณต้องสวมหน้ากากจะมาเที่ยวหรือจะไปที่ไหน
โอเค
เมื่อออกเข้าห้องน้ำก็ล้างมือออกมาจากห้องน้ำก็ล้างมือนะคะ
หาของกินได้เถอะค่ะ
แล้วก็อย่าไปอยู่ในชุมชนที่แออัด
โหไม่ยอมไปหาของกินเพราะว่ามันสนุกมากอ่ะ